ท่านเบโยคาวจารทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของสุภกรรมฐานเ <c oughs> มื่อวันก่อนได้นำเอาวิธีที่องค์สมเด็จพระิชิตามานบรมศสาสดาทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในานางสิริมาเป็นเหตุ <c oughs> สมเด็จพระบรมมฤคยกรเชืจะได้หาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนางสิริมาเอามาเป็นเครื่องแก้โดยนางสิริมาก็ตายพอดีแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็พาพระไปดูไปดูศพนางสิริมาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ก็จะไม่ขอพูดซ้ำฉะนั้นแนวนปฏิบัติในการเจริญสุภกรรมฐานก็ขอทุกท่านจงยึดแนวนั้นเป็นสำคัญแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในลักษณะของสุภกรรมฐานสิบอย่างคือสุภกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ในมหาใน มีสุติมรคมีอยู่สิบอย่างด้วยกันที่พระพุทธโคสา,าจารย์ท่านรจนาไว้สําหรับพระพุทธโคสา,าจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่านกลเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันตปริสัมบิทายานเรื่องพระอรหันต์ที่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี <c oughs> แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอาหารหันต์เขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่างถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ <c oughs> ถ้าอธิบายราละเอียดอย่างนี้ก็สุขจมีอยู่สิบอย่างคือหนึ่งอุทุมาอสุขโอทุมาตะกะอสุขคือร่างกายของคน คนก็ดีตส์ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้นเมื่อตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวมพองไปด้วยลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอื่นนั่นเองนี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจริงว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกันสองวินีรกะอสุปเป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวขละละคนปนกันไป <bara. S 1> คือส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่ไหนเนื้อมากที่นั้นมีสีแดงที่มีทีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก ที่น้ำเหลืองมากที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั่นเป็นสีขาวที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวก็ปึกุมไว้ไอสีผ้ามันตกที่ตรงนั้นมันจะมีสีเขียวท่านยังเรียกว่าวินีละกะแปลว่ามีสีเขียวความจริงที่เขาผ้าคมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มาก เลยเป็นสีเขียวไปสามมีปุพกาศสุเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่เป็นปกติเหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลามากก็ตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมากวิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหวจงยืนเหนือลมในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็นเรื่อการพิจรารณาถ้าจะบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นิมนต์ไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของซ่าวศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำว่าเวลายืนน่าจะยืยนใต้ลมมันเหม็นจัดแล่วก็อย่ายืนเหนือลมจยะเกินไปยืนคางขวางหน่อยหน่อยนะดีนิดนิดถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีเอกลิ่ินเหม็นมันหวนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนคองขวางนิดนิดหนึ่งชิ้เฉียงเสักหน่อยหนึ่ง นี่สามที่เรียกว่าวิปุกกะอสุปเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่ตามปกตินี่ซ้ำกันไปเวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่ครับว่ามันสวยไหมร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้ของสิ่งนี้มันอยู่ข้างในฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรงสอนในสมัยที่นางศิริมาตายเนี่ย ฟังกันแล้วก็วินิจฉัยไปด้วยนึกไปด้วย <c oughs> สี่ท่านเรียกว่าชินตะว่าวิชิตะกะุพคือสร้างศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในถ้ำกลางพูดง,ง่ายง่ายก็หมายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขายกลางสวยไหมสวยหนระือไม่สวยห้า วิขายิตตกาสุปร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งกินกินนี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ยนึกถึงสภาพไปตามนี้ถ้าเราไม่เห็นศพนึกถึงภาพศพว่าสภาพที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่านี่หวิหิตกาสุบ เป็นซ้าศพที่ถูกทอดทิ้งไวจ้จนส่วนต่างๆก็จะกระจายมือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางกระจายไปแบบนี้สวยไหมสวยหรือไม่สวยเจ็ดหาตกะหตะวิกะขิตกะอสุภยากจัง คือสร้างศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่แปดโลหิตกะอสุคือสร้างศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติ 9. ก้าปุรุวะกะอสุคือสร้างศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอนคลักไอตัวหนอนคลัก 10. บอธิกะอาสุป คือสร้างศพที่มีแต่กระดูกนี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเราและก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นเมื่อสวยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่าปก,ปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้างมันก็ไม่มีอะไรจะดีก็หมดเรื่องกันไปวิธีพิจารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าสรงสอนคมจะไม่อธิบายอะไรมากแต่คืออธิบายมันก็ซ้ำกันแตาคราวนี้เราก็มาพิจารณากันนักปฏิบัตินักปฏิบัต,กบติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบ ใช้ปัญญาด้วยช่วยกันคิดเพราะตามตำราท่านบอกว่าการเจริญสุภกรรมฐานี่จิตจะเข้าอย่างดีแค่ปฐมฌานหรือว่าอยู่ในอุปจาระฌานท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจ ว่าสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นชาญสีได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็อยาขอท่านที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระศา,ศาสดาสอนคนเสเองความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมาดัดแปลงว่าเป็นเป็นชาญสีได้มันทำได้ขอรับ <c oughs> เขาทำกันอย่างนี้คือหนึ่ง <c oughs> การพิจารณาสุพตามแบบนี้ <c oughs> เป็นอุปจารสมาธิแน่ <c oughs> <c oughs> เพราะว่าจิตไม่ทรงตัว <c oughs> การพิจารณาให้มันแทรกศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดตรงนั้นตรงนี้ใช่รมคิดอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิถ้าเราจะทําให้เป็นฌานเขาทากันแบบนี้จับภาพประสบข,ขึ้นมาแทนที่จะพิจารณาเราก็ไม่พิจารณาเสียไปเอาเป็นภาวนาแทนทําแบบกระสิน สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิกลังเพื่ออธิอธิกาอาสุขแทนที่เราจะพิจารณาว่าอาสุบนี่มันไม่สวยหรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนตอน้นเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดมีงานพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่าเออพิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะเอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่านี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้อย่างหลวงพ่อพริงวัดมากอก ท่านทำอสุภก,กรรมกรรมฐานทั้งหมดเป็นกรสินหมดได้เป็นชานสี่หมดแล้วก็สามารถนิรมิตร,รูปอสุปขกรนมารูปคลาได้แร้วมาัมาปรากฏชัดได้นี่ท่านเก่งมากนี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญาไม่ใช่ไว้ใช้แต่สัญญาจริงๆถ้าจะทำเป็นชายก็ตั้งกระดูกขึ้นแล้วตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพ แทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกฎภาวนากันเลยจับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนายังกระดูกก็พิจารณาว่าอธิกังปฏิคุลังยังข้อที่เก้าก็พิจารณาว่าปุรุวะกะปุรุวกังอธิคุลังปฏิคุลังอย่างนี้เป็นต้นใช้คําภาวนาแทนจิตก็จะส่งตัว เมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติสาม,มารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่กินอยู่ทำอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุก ahanimit <c oughs> เป็นต้นเบื้องต้นที่จะเข้าถึงปฐมฌานอุก a h นิมิต t นี่เขาเรียกว่าอุปจาระฌาน พอจิตเข้าถึงอุกหานิมิตแล้วแต่นี้ทำยังไงก็พิจารณาภาพนั้นไปเพ่งภาพนั้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานพอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเรื่องกลายสภาพแทนที่เป็นซ่าศสบสีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาวขาวแล้วเป็นประกายพลึกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทํากะสินถ้าต่อไปไม่จิตตั้งมั่นกินจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมให้ใจเข้า,ขาออกจิตทรงตัวเป็นเอกคตารมับอุมเบมขาลมเพียงเท่านี้ปรากฏว่าภาพภาวะจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี่ นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดเักหน่อยทำจิตให้เข้าทิ้งฌานสี่แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาอยู่สู่อุปจารสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมัน่นแล้วก็พิจารณาแนวสุภกรรมฐานแต่ละจุดตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้น เมื่อจิตมีความเข้มแข็งปัญญามันก็เกิดปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บแล้วมันมันมีความแหลมคมมากเมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอสุสัญญาก็เกิดคำว่าอาสุสัญญาเกิดก็หมายความมันเกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสกปรกไปหมดไม่เฉพาะคน เห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสุกปลาหนักมากเท่านั้นพระแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเขาสุกรปราแล้วกลับไปมองเห็นใจเขาสุกปลาด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขายังหนักไปเดิําน่ายของกามกิเลสกามกิเลสคิดว่ากิเลสกามคนนี้แต่งตัวสวยจัดกิเลสกามหนักจัด ใหก้การแต่งตัวสวยจัดนะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้ามให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัวการที่ต้องการให้เขามาสนใจในร่างกายของตัวก็เพราะานาาของกามเป็นสำคัญมีความใคร่ในกามเป็นอารมณ์ ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความคลายในกามเป็นอารมณ์แล้วเชาเขาจะไปยังไงใจเขาดีไหมก็มีความคลายใจมันก็สปกปรกคือกิเลสมันเข้าไปพอกใจที่ว่าใจสปกปรกเพรใจมันพอใจในความสปกปรกเพราะร่างกายของคนและร่างกายของสัตว์มันสปกปรก แต่ยังเอาใจเข้าไปดึงกายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคองในการอยากจะอยู่ร่วมกันนี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวแล้วก็เห็นใจเขาสกปรกด้วยเมื่อเห็นกายสกปรกและเห็นใจสปกปรกความสุอิสเอียนนิพิทายานมันก็เกิด <c oughs> <c oughs> เกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง่จริงๆ ไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในไ,ไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษและวประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคมคนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่เป็นอนิจจงหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังมันไม่มีการทรงตัวอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุด สิ่งที่สกรปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีเราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยเลยมันไม่ใช่ง่อยต้องบอกว่าเป็นคนบ้าบ้าในรูปหลงในรูปในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาดในรูปที่มันของสกรปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดในรูปเป็นในของที่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยง ไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวแ้่จิตไปเกาะมันก็เป็นทุกข์นี่ถ้าอารมณ์จิตเราของเราเข้าถึงฌานสี่มีหลายท่านด้ยกันเย็นเลินอธิกังปฏิภูลังเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นซากเป็นกระดูกไปหมดนี่มาติดตาติดใจแบบนี้ ใครจะถากว่าพิจารณาคนอืดอืดเน่าพองก็เหมือนกันเห็นก็นแล้วมีสภาพเป็นอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้แล้วภาพจิตภาพนี้ไม่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์แล้วความรักมันจะมีตรงไหนความพอใจมันจะมีตรงไหนเมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิพิทาย,ยานแปลว่าความเบื่อน,น่ายมนังเกียจ ว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นเราก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงชาญนสี่แล้วไม่เป็นของง่าย <c oughs> ไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครๆก็อยกหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสเองนี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ตัดส่รู้เองแต่อาจารย์ท่านที่ทำกันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้ แต่สอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคําสอนแล้วก็ามาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้นนิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสนในสมัยเด็กๆกก็หาเป็นคนทะลึง่งไม่ช่สนหรอกหีบ่อของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบาอาจารย์สอนผม เมื่อ่านสอนแบบนี้ตำราเขียนไม่แบบนั้นผมก็ลองทำบ้างอย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้างในกรรมฐานที่สิบผมลองหมดในมหาปฏิปทานทสูตรผมก็ลองหมดอย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองลองพอเห็นลองพอรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิ ว่าตำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราน่าโรจะผิดแต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูกจิตจะเข้าถึงปฐมฌา,านมันก็ยังไม่ได้เลย <c oughs> ใช้อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่วปจารชานถ้าใช้อารมณ์เพ่งที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งเพื่อก็เป็นแบบกระสินไปอย่างนี้จะเข้าถึงชานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของชานแล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกท่าเล่นชานเป็นหลงชานแล้ว่ายังไงก็ต้องตอบว่าก็ตามใจนะสิ ถ้าอยากจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลงเพราะด้วยว่ากําลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกําลังจิตมีความเข้มแข็งในเมื่อกําลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีนี่ปัญญามันก็เกิดได้บอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเธตระหารได้ง่าย ความจริงกําลังขางพรดาสิกิทาคานี่เราใช้กันแท่แค่ชานหนึ่งและชานสองก็ได้ถ้าจะถึงอนาคามีก็ต้องเป็นชานสี่ในการเจริญสุปสัญญานี่ก็เป็นทางเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ในเมื่อเราจะเข้าสู่เป็นพระอนาคามีได้ก็ต้องอาศัยฌานสี่เป็นสําคัญเพราะแปรที่จิต <c oughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขวิบัสกสโกก็ต้องเข้าถึงฌานสี่ถ้าเข้าไม่ถึงฌานสี่จิตมันก็ไม่สามารถจะตัดไอ้กามฉันทะตัวนี้ได้เพราะความเข้มแข็งมันไม่พอดังนั้นเมื่อเราจะเราเริญในอสุภกรรมฐานเราก็จะรอทําไม เมื่อจับไปาสุปสัญญาคือมีความรู้ว่าเป็นของมะสะอาดก็จับอารมณ์ให้เป็นฌานไปเสียเลยลองดูกันนะผมรับรองผลแต่ว่ารับรองแต่เฉพาะแต่คนที่เอาจริงเท่านั้นทนคนที่ไม่มีใจจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นผลมันต้องจริงต้องกลา้าต้องไม่กลัวตาย ต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเราอย่าตายเพราะใสในการในขณะที่เราสร้างความดีผลที่อย่พึงได้ในเวลาที่เราตายนี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาถ้าไม่เนียนเพียงน้นถ้าจิตเป็นฌานเราก็เป็นพรหมถ้ามีกำลังเหนือไปจากนั้นเราก็ไปพินิพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสุปกรรมฐาน พิจรารณาตามแนวที่องค์สมเด็จพระพิชิตธรรมาสอนคราวที่นางิริมาตายก็อยู่กันไม่ไกลคัดเศหน้าหน่งเท่านั้นเองท่านก็เปอราหาันกันได้และก็ไม่เป็นอราหาันองค์เดียวแต่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมสนใจพระองค์นั้นคิดว่าพระองค์อื่นก็ดีชาวบ้านก็ดี ที่เขาคิดว่าต้องการนางสิริมาเป็นคู่ครองนะคงจะหายากคนที่ยืนมุงในที่นั้น <c oughs> เพราะว่าเขารู้ว่าหญิงคนนี้เป็นโสเพณีคำว่า,มมาโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมืองแต่ผมขอแปลใหม่โสเพณีแปลว่ามีสามีไม่จำกัดอยางงี้ดีไหมดีแล้วไม่ดีก็ช่าง ถ้อยคำของผมท่านจงอย่าจําไปใช้คนอื่นเขานักผมชอบแปลอะไรอะไรให้มันเข้าใจง่าย,ายๆยเฉยเฉแต่ถ้าความหมายแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าตามศัพท์ท่านแปลว่าหญิงผู้ยังพนครให้งามเรียกว่าแปลโดยอัดก็แปลว่าหญิงงามเมืองหญิงที่ทําเมืองให้งามนั่นเอง ตอนนี้ผมก็แปลของผมสมัยว่าโสเพณีเป็นหญิงที่มีสามีไม่จํากัดคนที่มีสามีไม่จํากัดเนี่ยใครเขาอยากเอาไปเป็นพันยาเขาบ้างไม่มีจะมีก็น้อยเต็มทีแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ได้ว่าสําหรับพระองค์นั้นท่านตั้งจิตตั้งตั้งใจจริงๆท่านรักเสียจริง,รงๆแต่ว่าพอไม่เห็นยอดหญิงสิริมาของท่าน มีความเน่าอย่างนั้นความรักก็สลายตัวเห็นเป็นสภาพที่น่าเกลียดน,น่ากลัวไม่น่าประคัประคองผมเข้าใจว่าเวลานั้นแม้แต่มองท่านก็มองไม่เต็มตาไม่เหมือนยามที่เรารักมีความปรารถนาตามันโตเวลามองกัน <c oughs> แต่พุทธว่าโอกาสที่ท่านมองขนาดนั้นเห็นเนี่ต้องตาเล็ก พอมันเน่าแบบนั้นนี่กลิ่นเหม็นโชว์แบบนั้นไม่ไหวแล้วนี่แนวที่องค์สมเด็จพระไวทีแก้วทรงสอนแบบนี้ต้องจำจำไว้คิดอย่างนี้พอท่านพิจารณาไปองค์สมเด็จไปจอมใจก็บอกว่านอกจากเน่าแล้ร่างกายมันไปนอนิจจังนะเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์แต่เราไปยึดถือมันมันเป็นอนัตตานะมันจะลายตัวไปนในที่สุดเราบังคับมันไม่ได้เธอทั้งหลายจงหย่อยาสนใจในร่างกายของตนเองอย่าสนใจในร่างกายของบุคคลอื่นและอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่เป็นถ้อยคำที่อมสมเด็จพระบรมสุกรสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร เพียงเท่านี้ท่านได้ก็ได้สมเร็จอนาตผลอาสุภกปกมาฐานไม่ใช่ทําให้เป็นแค่พระอนา,าคามีพิจารณาอย่างเดียวเพียงเท่านี้ก็เป็นอรหันได้ก็เป็นกันได้แล้วนี่วันนั้นเขาเป็นกันตั้งเยอะแยะวันที่พระพุทธเจ้าไปดูนางสิริมาทักว่าเราไม่ประมาทยึดคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกรนาดไว้เราก็ได้เช่นนั้นเหมือนกัน สำหรับวันนี้พันบรรดาพระโยคาวจรทุกท่านดูมันว่าผมพูดจะพูดเร็วไปเพราะของมากถ้าฟังไม่ทันไหนก็ย้อนไปย้อนมาก,ก็แล้วกันพัะเศษมีอยู่ขอบรรดาสาวกของค์สมเด็จพระบรมครูจงบนผู้เข้าถึงมรรคผลตามที่ตนตรัสถนาทุกท่านสวัสดี